สวัสดีนะครับทุกท่านวันนี้จะทำไก่รวนซีอิ๊วนะครับผมวันนี้ก็ครัวเชฟบุ๊คไลฟ์แบบนี้นะครับสอนทำอาหารง่ายๆที่รับรองว่าคุณดูและทำตามได้แน่นอนวันนี้ก็จะทำไก่รวนซีอิ๊วตัวนี้ครับเมนูนี้เป็นเมนูง่ายแล้วเป็นเมนูแบบเก็บได้นาน เป็นเหมือนรวนซีอิ๊วนะครับผมให้มันอยู่ได้นานๆน่ารับประทานอย่างนี้แหละ
Okay.
วันนี้จะมาทำอาหารง่ายๆเป็นไก่รวนซีอิ๊วซึ่งแบบต้องบอกว่าเป็นอะไรที่คุณแม่ผมชอบทำให้กินมากตั้งแต่เด็กมาแล้วก็อันนี้เป็นเนื้อส่วนสะโพกหั่นง่ายๆ แล้วก็ตับไก่ครับหั่นชิ้นไม่ต้องใหญ่มากครับเพราะว่าลักษณะการรวนเนี่ยมันจะทำให้แบบตับแบบสุกมันจะไม่ใช่กึ่งสุกกึ่งดิบแบบตับหวานนะเพราะอย่างนี้เป็นตับไก่ตับไก่เราก็จะกินสุกเนาะส่วนใหญ่เนาะเราจะไม่กินเหมือนตับหมูเนาะที่ต้องแบบข้างในแดงๆเพราะฉะนั้นถ้าพี่หั่นใหญ่มันก็จะสุกยากนะครับครับชิ้นประมาณสัก1นิ้วเสร็จแล้วนำมาล้างนิดนึงที่ใช้ก็จะมีตับไก่ครับกับเนื้อไก่ก็อีกตัวหนึ่งที่ต้องใช้ก็คือต้นหอมญี่ปุ่นตรงโคนมันแข็งตัดออกไปหน่อยนึงนะเนี่ยตรงนี้มันจะแข็งหน่อยอย่าไปกินเดี๋ยวมันเจ็บแล้วก็หั่นครับอย่าใหญ่มากครับพี่ให้มันผัดแล้วมันเล็กๆเป็นท่อนแบบนี้นะครับแบบนี้เล็กๆอย่างนี้แล้วก็ผ่ามันหน่อยให้มันเหมือนลงไปเป็นเหมือนหอมซอยอ่ะพี่เหมือนต้นหอมซอยนะ
Okay.
หั่นไปได้เลยครับแบบนี้ ใช้ได้หมดนะครับแต่ว่าคนญี่ปุ่นเนี่ยจะนิยมกินส่วนที่เป็นสีขาวมากกว่า ส่วนที่เป็นสีขาวจะมีความหวานส่วนเขียวๆเนี่ยเขาว่ามันจะมีความ ฉุนมากนะครับก็คือเขาจะนิยมกินส่วนที่เป็นสีขาวกันเราก็ล้างทำความสะอาดนิดนึงคุณผู้ชมได้แล้วพักไว้บนนี้ง่ายๆคุณผู้ชมมีแค่นี้เลยตั้งกระทะให้ร้อนใส่น้ำมันเล็กน้อยอย่าใส่เยอะเลยนะครับ
Okay.
ทีนี้ใส่ทั้งหมดลงไปเห็นว่ามันจะมีน้ำมีอะไรเล็กน้อยผมใส่หมดเลยครับไม่เป็นไร ความอร่อยของมันคือตัวตับเนี่ยมันจะออกลักษณะเหมือนน้ำที่เป็นไขออกมานะครับมันจะอร่อยตรงนี้แหละครับคุณผู้ชมหลังจากนั้นก็ปรุงได้เลยครับถ้าเรายิ่งปรุงตอนที่ไก่ยังไม่สุกเนี่ยมันก็จะซึมเข้าเนื้อไก่ได้ดีขึ้นทีนี้ตัวที่สำคัญที่คุณต้องมีคือซีอิ๊วดำโบราณใส่ก่อนกะประมาณสัก1ส่วน1ส่วนก็คือถ้าทำ1จานก็ประมาณ1ช้อนแล้วก็ซอสถั่วเหลืองสัก1ช้อนนะครับ แล้วก็ซีอิ๊วขาว1นะครับแล้วก็ตัดรสชาติด้วยน้ำตาลเล็กน้อยแค่นั้นก็ใส่น้ำตาลอย่างละครึ่งช้อนพอผัดก่อนผัดเครื่องกับซีอิ๊วกับไก่ให้ซีอิ๊วเนี่ยมันสัมผัสกระทะให้มันซึมเข้าไปในไก่แล้วให้มันเกิดความหอมแล้วเดี๋ยวพี่ค่อยเติมน้ำลงไปน้ำจะช่วยให้มันแบบ สุกแล้วก็นุ่มแล้วเราก็จะเคี่ยวไปเรื่อยๆจนน้ำมันงวดน้ำมันงวดแปลว่ามันจะโดนรัดด้วยเครื่องปรุงเพราะฉะนั้นมันจะนุ่มข้างในแต่ถูกรัดข้างนอกไว้ไม่ให้เละนี่คือเคล็ดลับเหยาะซีอิ๊วดำเล็กน้อยเพื่อสีที่สวยงามซีอิ๊วดำประมาณสักครึ่งช้อนพอใช้ไฟปานกลางนะครับรวนไปเรื่อยๆทีนี้เคล็ดลับมันอยู่ตรงนี้พี่บางคนบอกว่าเอามาผัดแล้วเสร็จเลยไม่ได้พี่ไม่ได้ต้องรวน ผมใส่น้ำลงไปเล็กน้อยน้ำเนี่ยจะทำให้ไก่ที่ถูกผัดจนหอมอะไรก็ตามเนี่ยมันนุ่มเพราะมันจะดูดน้ำแต่เราก็จะรวนจนน้ำแห้งเพื่อให้ผิวด้านนอกมันรัดตัวแต่ว่าเนื้อข้างในมันมีความนุ่มเพราะเราใส่น้ำไปแล้วนี่คือเคล็ดลับเวลาพี่รวนเนี่ยเดี๋ยวพี่ไม่ต้องให้มันแห้งสนิทก็ได้นะให้มันเหลือน้ำไว้หน่อยๆน้ำตัวนี้เวลาเอามาคลุกข้าวจะอร่อยมากเลยแล้วมันก็จะมีน้ำมันออกมานิดๆเพราะว่าน้ำมันเนี่ยมันได้มาจากหนังไก่หรือว่าตัวไก่มันจะมีน้ำมันของมันอยู่ นะครับมันจะมีน้ำมันออกมาจากไก่ด้วยเพราะฉะนั้นมันก็จะอร่อยมากผมขอเติมน้ำอีกรอบ พอมันแห้งถ้าพี่อยากให้มันนิ่มมากขึ้นพี่ก็เติมน้ำไปอีกยิ่งทำอย่างเงี้ยนานเท่าไหร่จะยิ่งได้รสชาติที่เข้มข้นแล้วก็เนื้อไก่ที่มันนุ่มนะครับแล้วก็ต้นหอมเนี่ยมันมีประโยชน์นะมันมีประโยชน์มากเลยแล้วพี่ใส่หนักๆได้เลยเพราะว่าเราปรุงรสจัดเนี่ยพี่แล้วผัดนะผัดให้ต้นหอมเนี่ยมันแบบสุกแบบเละไปเลยนะพี่นะแต่พี่ผัดให้มันสุกไปหมดเลยแล้วมันจะได้ความหวานด้วยพี่เนี่ยต้นหอมเริ่มสุกมากๆแล้วพี่ไหมมันจะน่ากินแล้วนะตอนนี้มันแห้งได้ที่แล้วต้นหอมสุกมากๆแล้วพี่แบบนี้นะครับรสชาติจัดจ้านนะครับออกเค็มนะครับพี่จะเก็บได้เป็นอาทิตย์เลยนะครับพี่ตัวนี้ผมขอชิมก่อนนิดนึงไก่จะเป็นไก่ที่แบบสุกนะครับพี่สุกนะไม่ใช่ไก่แบบไม่ใช่ตับไก่แบบกึ่งสุกกึ่งดิบนะตัวนี้จะสุกเลย โอ้โห นุ่มมากโอ้โหรสชาติหอมอร่อย เนี่ยพี่เสร็จแล้วพี่เห็นน้ำแบบนี้เดี๋ยวพอตักลงจานวางไว้แป๊บเดียวหายนะมันดูดมันถ้าใครชอบแบบมีน้ำเนี่ยต้องเติมน้ำไปหน่อยอันนี้อร่อยมากพี่ผมรับประกันเลยเป็นเมนูที่ตั้งแต่ทำมานี่ไม่เคยมีใครบอกว่าไม่อร่อย ให้ดูนี้ก่อนว่าน่ากินแค่ไหน ตัวนี้รสชาติจะเค็มจัดจุดเด่นคือเนื้อไก่มันจะนุ่มเพราะว่าเราใส่น้ำลงไปรวนให้แห้งตัวน้ำจะทำให้ไก่นุ่มตับจะสุกแบบสุกหมดเลยไม่เป็นแดงๆข้างในแต่ว่านุ่มไม่แข็งลองทำดูพี่ไก่รวนซีอิ๊วใส่ต้นหอมญี่ปุ่นหรือใครไม่ชอบไม่ใส่ก็ได้แต่ถ้าใส่แล้วจะหอม